สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนก็ มันจะยามเช้าบรรยากาศดีนะครับ ก็มากู้เบ็ดตั้งแต่ใส่ไว้ของว่านนะครับเนาะเมื่อนี้เขามาเบิ่งกันว่ามันถือบ่ หลังแรกเลยครับพ่อแม่พี่น้อง เอาหลังแรกเบ็ดก็จมเลยพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีหยังครับ จมเลยครับอีหยัง มันปลาหรืออีหยังครับเอาปลาพ่อแม่พี่น้องโอ้ยตัวมันยังไงเลยครับโอ้ยหลังแรกกับหมันเลย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยว้าวพ่อแม่พี่น้อง หลังแรกหมันเลยครับ โตบักไงเลยครับอาจารย์นี่โอ้มันครับหลังแรกหมันเลยครับมื่อนี้ แต่บางคืนเนี่ยมาเบิ่งแล้วโอ้ยกำลังเกือบหลุดครับเกือบหลุดเนี่ย เบิ่งใส่หน่อยนึงหลุดเลยครับ หลังแรกกับหมันเลยพี่น้องเอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันครับมื่อนี้หมันหนึ่งแต้มเอ้า โอ้ย
เอาว่าคือไปพูดว่า
ปลาหลุดครับ
ปลาหลุดมือครับ
โอ้ยตายแล้ว
เป็นขั้นหาข่อยพ่อไหมเนี่ย
ปลาหลุดมือครับตัวบักไงเลยครับโอ้ยตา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 ย
เอาถุงปุ๋ยไปเครื่องโตแล้วน้อยเลย
ปลาหลุดมือเสย
อย่าบอกใครเด้ออาย
หลังนี้ก็บ่ติดครับ